ให้เมียฮู้แม่ล่ะ
นั่น
โอ้ โอ้ มันบ่ดี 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 มันบ่ดี
เออ
อย่าไปมีผู้สาว โอ้ โอ้ แม่นเนาะ มันบ่ดีเนาะน้าสาวเนาะ
เออ แม่น มันบ่ดี นี่แหละ ข่อยหลายเทื่อต่อหลายเทื่อแล้ว
โอ้
ข่อยให้โอกาสมันหลายเทื่อต่อหลายเทื่อแล้ว
โอ้ย มื้อนี้จังได๋ก็ป๋าบ่
ให้โอกาสมาตลอด
เออ
ให้โอกาสมาตลอด มันก็ลอย
แม่น แม่ผู้ใหญ่ แม่น แม่น รอบนี้มันอดบ่ได้อีหลี
สำนึก
ฟังก่อน
จังได๋ก็สิป๋า
เดี๋ยว ข่อยบอกแล้วว่าเฮ็ดหยังนั่นอย่าให้เมียฮู้
มันชั่วจังซี่ติล่ะ มันเป็นจังซี่ติล่ะ มันจะ
เมียฮู้มันก็ยาก คันพยาบาลติล่ะ
แต่ทีแรกมันเป็นหยังล่ะ คันบ่แต่ทีแรกมันก็อยู่มอๆแม่นำลูก
แม่น แม่ผู้ใหญ่ แม่น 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 แม่ผู้ใหญ่ แม่น แม่น
เออ แต่ว่าข่อยก็บ่อยากให้เจ้าป๋ากัน
เพิ่นมาเว้าความได้เด้
เออ ข่อยก็เว้าอยู่ ข่อยว่าให้เพิ่น
ข่อยอดบ่ได้แล้ว แม่ผู้ใหญ่ มันหลายต่อหลายเทื่อแล้ว ข่อยอดบ่ได้แล้ว แต่แล้วข่อยก็สิป๋า
เออ มันหลายเทื่อแล้ว ข่อยก็อดบ่ได้คือกันเด้เจ้า
บัดนั้นล่ะเบิ่งพยาบาลนี่ พยาบาลยังว่าให้เมียฮู้
เออ
นั่น ฮะ ข่อยว่าตั๊ว
บ่ให้เมียฮู้จังได๋
ฮะ
ก็เจ้าตั๊วพาข่อยไป
เออ
บักผู้ใหญ่บ้านบ่เดี๋ยวนี้พาไป
อิหยัง
มันหยังมันคือชั่วตายเอาแท้ นี่ ผัวเมียเพิ่นเป็นหยังจะพาเพิ่นไปซั่ว เพิ่นอยู่นำกันดีๆ มา
เออ
เจ้าเว้าถึงเลย ถ้าป๋าก็ป๋า แต่เจ้าที่ละสิมาเว้าขึ้นหยัง
เจ้านั่นล่ะ บอกว่าอย่าปากเด้อ ให้
อิหยัง
ข่อย 2,000 เจ้าไปกับเด็กน้อยสามคน
เจ้าป๋าแม่นบ่ ป๋า ข่อยก็สิป๋าคือกัน
เฮ้ย
ว่าเอาหัวแล้วบักผู้ใหญ่บ้าน
ไผล่ะสิเว้าความให้เด้อ
ข่อยไปก่อนเด้อ
โอ้ย
เจ้าป๋าแม่นบ่พี่น้อง
ป๋า ป๋า ข่อยป๋า
ข่อยก็สิป๋าผู้ใหญ่บ้าน
อิหยัง
เออ
ใส่แล้ว
เออ หนังสือมา
ใส่แล้วว่าสิไปหาพี่โมนมื้ออื่น
บ่ทันได้บอกพี่โมนเลย ไปเอาหนังสือมาลง นี่ เออ เขียนป๋ากันเดียวนี่
เออ
บ่ได้แล้ว คันมึงไปจังซี่นะ มึง
ไปนำเจ้าแล้วนะสาวเจ้า